สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วิดีโอนี้จะเป็นตอนสุดท้ายที่ The Moof เอาข้อมูลเกี่ยวกับ Ghost of Tsushima มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ว่าก็คือข้อมูลเกี่ยวกับของล้ำค่าของชาวมองโกทั้ง ห้าสิบ ชิ้น ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยทำเพราะว่าคุณผู้ชมขอมาเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะผมก็จำเป็นจะต้องกลับไปเล่นอีกรอบนึง เพื่อที่จะตามหาของทั้งหมดให้ครบนะครับ แล้วก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยครับว่าทั้ง ห้าสิบ ชิ้นเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และมันจะบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรให้เราได้ฟัง มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ ต้นอาดัก สิ่งก่อสร้างที่ฝังรากลึกในความเชื่อและก็ศาสนาพื้นเมืองดั้งเดิมของมองโก ความเชื่อของมองโกนั้นมีอิทธิพลกับวัฒนธรรมในทุกแง่มุม ซึ่งรวมไปถึงยาศาสนา การเคารพธรรมชาติ และการบูชาบรรพบุรุษ ต่อไปชิ้นที่สอง อาวุธตีค่าย ทัพมองโกมักใช้อาวุธตีค่ายเพื่อเข้าตีเมืองที่เตรียมการตั้งรับเป็นอย่างดี แสดงให้เห็นว่าพวกเขามุ่งให้ความสำคัญกับวิศวกรรมและเทคโนโลยีทางการทหารมากเพียงใด มองโกรับเอาความรู้จากเมืองขึ้นและเชลยศึกทั่วทั้งทวีปเอเชีย ทั้งผู้มีความรู้ชาวอาหรับเปอร์เซียและจีน เพื่อเสริมสร้างคลังแสงอันยิ่งใหญ่ของตนเอง ต่อไปอันที่สามนะครับ รองเท้ากูตานของมองโก รองเท้ากูตานเป็นรองเท้าหนังแบบดั้งเดิมที่ชาวมองโกสวมใส่ ทำจากหนังวัวฟอกอัดลาย นำมาเย็บด้วยมือเสริมสร้างให้มีความทนทานถึงที่สุด เหมาะสมอย่างมากสำหรับการขี่ม้า ปลายเท้าทรงแหลมและชี้ขึ้น ป้องกันไม่ให้เท้าติดกับโคลนและก็ตกม้า นอกจากนั้นรองเท้ายังแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจที่ชาวมองโกมีต่อแผ่นดิน เพราะด้วยลักษณะของรองเท้าช่วยลดขนาดรอยเท้าของผู้สวมใส่ได้ อันดับที่สี่ เนื้อแห้ง เนื้อตากลมจนแห้งแล้วนำมาบดเรียกว่าบอด ใช้เป็นเสบียงของทหารมองโก บอดนั้นสะดวกในการขนส่ง ปรุงอาหารง่ายใช้เพียงน้ำ และมักเก็บอยู่ใต้อานม้าเพื่อให้เนื้อนุ่มขึ้น ห้า ปืนใหญ่ดินระเบิด การแพร่หลายของเทคโนโลยีดินปืนที่กระจายไปทั่วทั้งยุโรปในช่วงยุคกลางตอนปลาย เป็นผลมาจากการใช้วัตถุระเบิดและปืนของทัพมองโกที่รุกคืบคลานมาจากเอเชีย ดินปืนยังมีบทบาทสำคัญในการปราบแผ่นดินจีนของทัพมองโกด้วย หนึ่งในอาวุธที่มีการใช้อย่างเด่นชัดในการรุกรานญี่ปุ่นคือระเบิดขนาดเล็กที่ใช้เพื่อทำร้ายและสร้างความแตกตื่นให้กับม้าของเหล่าซามูไร อันดับที่หก อารูน อารูนคือจานหลักในอาหารแบบชนเร่ร่อนของชาวมองโก เกิดจากการนำเคิร์ดไปเคี่ยวในนมสดแล้วนำส่วนผสมที่ได้ไปผสมกับน้ำตาลและผลไม้ ก่อนจะนำไปตากแห้งและหั่นเป็นรูปร่างและก็รูปทรงต่างๆ อันดับที่เจ็ด เกาทัน เกาทันเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญของทัพมองโก มีความแม่นยำอย่างน่าทึ่ง ยิงได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบ หลา คันธนูสร้างจากแกนไม้อย่างต้นเบิร์ชและเอม โดยนำมาขึงให้งอในทิศทางตรงข้ามกับการโค้งงอตามธรรมชาติของไม้ ในเวลาต่อมาต้นไผ่ได้รับความนิยมในการนำมาใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้น เพราะมีเนื้อไม้ที่ไม่หยาบ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการบิดงอที่ไม่พึงประสงค์ และยังมีความแข็งแกร่งที่มากขึ้นในหลายด้านด้วยกัน ลำดับที่ แปด เครื่องชามและหม้อไห แม้ว่าเครื่องเซรามิกและเครื่องปั้นดินเผาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงจากจีน แต่วัตถุที่เปราะบางเหล่านี้ก็ไม่เหมาะกับวิถีชีวิตแบบชนเผ่าเร่ร่อนของชาวมองโก ภาชนะที่ชาวมองโกใช้กันมาแต่เดิมทำจากไม้เหล็กและหนัง อันดับที่ เก้า กรงนกอินทรี นกอินทรีทองเป็นสมบัติล้ำค่าของนักล่านกอินทรีในเทือกเขาอันไตทางภาคตะวันตกของมองโกเลีย เนื่องจากพวกมันมีพละกำลังในการล่าอย่างมาก อินทรีเหล่านี้ถูกจับมาเลี้ยงและฝึกตั้งแต่อายุยังน้อย และมักใช้เป็นเพื่อนล่าสัตว์เป็นเวลา สิบ ปีก่อนปล่อยเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตที่เหลือในป่า อันดับที่ สิบ ดินปืน ปืนใหญ่และระเบิดของมองโกที่ได้รับอิทธิพลมาจากปืนและก็อาวุธดินปืนของจีนคือองค์ประกอบหลักในคลังอาวุธของพวกเขา การรุกรานญี่ปุ่นของมองโกถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ดินปืนทำสงคราม เนื่องจากมีหลักฐานสนับสนุนว่ามีการใช้วัตถุระเบิดหลายครั้ง วัตถุล้ำค่าอันดับที่ สิบเอ็ด ก็คือหม้อแขวน อาหารพื้นเมืองของชาวมองโกมีการใส่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์มากกว่าพืช ไอรักหรือว่านมม้าหมักก็เป็นเครื่องดื่มที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมนี้ โดยทั่วไปแล้วมักจะเตรียมตั้งแต่ต้นฤดูร้อน เครื่องดื่มที่สดชื่นนี้มีรสเปรี้ยวและยังมีแอลกอฮอล์อยู่เล็กน้อยด้วย อันดับที่ สิบสอง หนังสัตว์ ชาวมองโกใช้หนังฟอกและหนังสัตว์เพื่อการใช้งานต่างๆ ตั้งแต่ทำเป็นสายรัด เชือก ตะกร้าไปจนถึงรองเท้า อานม้า และก็แม้แต่งานศิลปะบนฝาผนังก็ยังทำขึ้นจากวัสดุนี้ด้วย ต่อกันที่อันดับที่ สิบสาม นะครับ แตรเขาสัตว์ ตลอดการทำสงครามพิชิตดินแดนหลายต่อหลายครั้ง ชาวมองโกต่างให้ความสำคัญต่อการทำสงครามจิตวิทยา และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาที่หลากหลาย วิธีข่มขวัญและสร้างความสับสนในหมู่ศัตรู แตรศึกไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่ยังมีสัญญาณเริ่มการต่อสู้ที่ทำให้ศัตรูอกสั่นขวัญแขวนอีกด้วย อันดับที่ สิบสี่ ม้ามองโก ม้าศึกมองโกมักสวมเกราะไม่ต่างจากนักรบมองโก พวกเขานิยมสายพันธุ์ที่มีขนาดค่อนข้างเล็กแต่ทรหด และสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะแวดล้อมสุดโต่ง นักรบชาวมองโกแทบทุกคนมีม้ามากกว่าหนึ่งตัว เพื่อให้สามารถเปลี่ยนม้าใหม่ได้เมื่อตัวใดตัวหนึ่งเหนื่อย สิบห้า กะโหลกม้า เชื่อกันว่าวิญญาณของเหล่าม้ามองโกที่ตายสามารถกลับมาทำร้ายหรือว่าช่วยเจ้าของได้ นักรบมองโกจะจัดการกับศพของมัน และมักจะแสดงความเคารพกับม้าที่ตายโดยการวางกะโหลกของมันลงบนอูวู ซึ่งเป็นกองหินศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญในศาสนาของมองโกครับ อันดับที่ สิบหก ไปซา ไปซาคือแผ่นป้ายพิเศษที่มอบให้แก่เจ้าหน้าที่และก็ทูตของมองโก ซึ่งจะมอบสิทธิพิเศษบางประการให้ เช่นสามารถเข้าใช้จุดจ่ายเสบียงพิเศษ และสามารถเกณฑ์แรงงานจากประชาชนได้ ไปซายังถูกมอบให้กับพ่อค้าจากแดนไกลเพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างพวกพ่อค้าและจักรวรรดิมองโก สิ่งของล้ำค่าอันดับที่ สิบเจ็ด คือยัดกา ยัดกาคือเครื่องดีดของมองโกครับ มีความใกล้เคียงอย่างมากกับกู่เจิ้งของจีน สายมักจะทำจากขนม้าหรือว่าไส้ห่าน โดยจำนวนสายอาจจะแตกต่างกันไป อันดับที่ สิบแปด จูนิเปอร์ คนทรงชาวมองโกมักสูดดมสสารหลายชนิดระหว่างประกอบพิธีกรรม หนึ่งในสสารดังกล่าวก็คือสนหอมซึ่งมีฤทธิ์กล่อมประสาทเล็กน้อย คนทรงจะนำสนหอมมาลนไฟแกว่งไปมาที่หน้าใบหน้าของตน แล้วสูดดมควัน เชื่อกันว่าสิ่งนี้จะช่วยปลอบประโลมดวงวิญญาณด้วยเช่นกัน อันดับที่ สิบเก้า หม้อใส่นม ชาวมองโกเป็นชนเผ่าเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์ อาหารหลักจึงเป็นผลิตภัณฑ์จากนมและเนื้อสัตว์นานาชนิด มักจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ขณะเดินทาง ถึงกระนั้นชาวมองโกก็แทบจะไม่เคยดื่มนมสดเลย แต่กลับหมักเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นมเปรี้ยวโยเกิร์ต และก็นมม้าหมัก มาถึงอันดับที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ชั้นวางนม เนื่องจากผลิตภัณฑ์นมหมักเป็นอาหารหลักของชาวมองโก ทหารจึงมักเดินทางพร้อมของส่วนผสมและเครื่องใช้สำหรับหมักนม การเตรียมนมเตรียมโดยการกรองผ่านผ้าแล้วนำไปเก็บในถุงขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคุนคู ถุงหนังเหล่านี้มักแขวนอยู่ที่ทางเข้ากระโจม บางครั้งก็แขวนอยู่สองข้างอานม้า ดังนั้นถุงหนังเหล่านี้จะสั่นจากการขี่ม้าตลอดทั้งวัน อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ออนกอน ในความเชื่อมองโกโบราณเชื่อกันว่าเมื่อเหล่าคนทรงตาย พวกเขาจะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือว่าก็คือออนกอน ดังนั้นจึงมักมีการสร้างรูปปั้นบูชาให้ภายใน สาม ปีหลังจากที่คนทรงเสียชีวิต และตั้งไว้ในบ้านเพื่อเป็นออนกอนประจำบ้าน หรือว่านอกบ้านก็จะเป็นออนกอนเจ้าที่ ยี่สิบสอง กระบอกบรรจุลูกธนู กระบอกบรรจุลูกธนูสามารถใส่ลูกธนูได้ถึง หกสิบ ลูก นักรบมองโกมักสะพายกระบอกบรรจุลูกธนูนี้ไว้กับตัวและยังแขวนไว้กับม้าด้วย พลธนูมักจะนำธนูไปรบด้วยมากกว่าหนึ่งคัน ธนูที่มีน้ำหนักมากมักใช้ยิงขณะที่ไม่ได้ขี่ม้า ในขณะเดียวกันที่ธนูน้ำหนักเบาเหมาะกับการยิงอย่างรวดเร็วบนหลังม้า อันดับที่ ยี่สิบสาม อานม้า ชาวมองโกประดิษฐ์อานม้าของตนเพื่อความคล่องตัวในการต่อสู้โกลนที่สั้นและแบนช่วยให้ผู้ขี่ใช้ขาควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยม และยังยืนขณะที่ขี่ม้าได้ง่ายขึ้น จึงสามารถยิงธนูด้วยท่าทางที่หลากหลาย ยี่สิบสี่ ชาไก คาดว่าเป็นหนึ่งในลูกเต๋ายุคแรก คำว่าชาไกมาจากข้อเท้าของแกะหรือว่าแพะ เกมที่ใช้ชาไกบางครั้งเรียกว่าเกมโยนกระดูกข้อเท้า เป็นเกมเดาว่าด้านไหนของกระดูกจะหงายขึ้นหรือลงเมื่อทอย นอกจากนั้นชาไกหมาป่ามักเก็บไว้ใช้เป็นเครื่องรางนำโชคด้วย ยี่สิบห้า กลองพิธีทรง ใช้ในพิธีทางศาสนาเพื่อช่วยให้คนทรงเข้าสู่ภวังค์ เสียงตีกลองมักตามมาด้วยเสียงตะโกนขานและเสียงตะโกนรับ รวมถึงการเต้นรำเป็นวงไปรอบๆในพิธีบางพิธีก็มีการใช้คาทาลิง หรือคนทรงดำในการติดต่อระหว่างคนเป็นและเหล่าวิญญาณออนกอน อันดับที่ ยี่สิบหก เสบียงอาหาร ชาวเผ่าเร่ร่อนมองโกจะออกเดินทางพร้อมของที่ต้องการยามฉุกเฉิน การปฏิบัติเช่นนี้เกิดจากการที่พวกเขาต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่หาอาหารประทังชีวิตตนเองนอกเหนือจากอาวุธที่จำเป็นต่อการสู้รบแล้ว เหล่าทหารมองโกก็ยังนำเอาของใช้อย่างเบ็ดตกปลาและอุปกรณ์อื่นๆสำหรับหาอาหารต่างๆติดตัวไประหว่างเดินทางด้วย ยี่สิบเจ็ด โทโนะ โทโนะคือวงแหวนขนาดใหญ่หรือว่ายอดบนสุดของกระโจมแบบมองโกดั้งเดิม สร้างจากไม้ ชิ้นส่วนนี้มักมีราคาแพงและถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ยี่สิบแปด จาม จามหรือว่าการเต้นรำหน้ากาก เป็นพิธีทางพุทธแบบทิเบตที่ทำในตอนเริ่มต้นปีใหม่ทุกปี โดยเชื่อกันว่าเป็นพิธีที่สำคัญต่อการขับไล่ภูตผีร้าย โดยจักรวรรดิมองโกค่อยๆเข้าปกครองทิเบตในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันดับที่ ยี่สิบเก้า มีชื่อเรียกว่าอูตูครับ ระบบส่งของและสถานีพักของที่ใช้อย่างแพร่หลายในจักรวรรดิมองโก เจงกิสข่านได้ให้ความสนใจในการขยายเครือข่ายนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเครื่องมือในการส่งเสบียงและข่าวสารให้แก่กองทัพมองโกที่รวดเร็ว อันดับที่ สามสิบ หอกมองโก หอกนั้นเป็นอาวุธที่สร้างได้ง่ายกว่าอาวุธเหล็กอื่นๆ ทำให้กลายมาเป็นอาวุธที่เหล่าทหารชั้นล่างและทหารใหม่เลือกใช้ มันยังมีประโยชน์ในฐานะอาวุธระยะไกลสำหรับทหารราบ ทหารม้าเกราะหนักเองก็ใช้ทวนเช่นกัน บางครั้งยังติดตะขอหรือว่าบ่วงไว้ที่ปลายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการประจันบานมากขึ้น อันดับที่ สามสิบเอ็ด เหรียญมองโก เจงกิสข่านบัญญัติให้ใช้เงินตรากระดาษในช่วงท้ายของการครองอำนาจ แต่ยังมีหลายพื้นที่ของจักรวรรดิที่ยังคงใช้เหรียญในการลงทุนและแลกเปลี่ยนอยู่ ภายใต้การปกครองของโมเกอร์ข่าน หน่วยเงินกลางซุกเฮอหรือว่าเหรียญเงินก็ถูกประกาศใช้ แต่ชาวต่างประเทศในปกครองของจักรวรรดิยังคงได้รับการอนุญาตให้หลอมเงินสำหรับใช้ในคริสตศาสนาและหลอมในน้ำหนักที่เคยใช้กันมา สามสิบสอง หมวกเกราะมองโก หมวกพื้นฐานของนักรบมองโกในแบบฉบับเกราะหนัก หมวกเกราะมองโกชนิดนี้โดยหลักทำจากเหล็กและหนังแข็ง มักออกแบบให้เป็นทรงกรวย มีแผ่นปิดหูและแผงป้องกันคอเพื่อให้การเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น มีการใช้ขนสัตว์บุด้านในและเดินขอบหมวกเพื่อเพิ่มความอบอุ่นและความสบายเมื่อสวมใส่ สามสิบสาม อูวู ส่วนประกอบหนึ่งในพิธีทางศาสนาพื้นเมืองของมองโก อูวูเป็นกองหินที่ใช้เป็นแท่นบูชาหรือว่าศาลเจ้า บางครั้งก็ใช้ไม้ประกอบร่วมกับการเรียงหินที่เหล่าผู้บวงสรวงจะผูกผ้าสีฟ้าที่เรียกกันว่าคาดักไว้ เป็นสัญลักษณ์แทนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่แห่งเทงกรี หรือว่าเทงเกอร์ เทพสูงสุดของมองโก สามสิบสี่ กุบชู การเริ่มต้นการเก็บภาษีที่เริ่มโดยผู้ปกครองมองโกที่เก็บกับกลุ่มคนกึ่งเร่ร่อน กุบชูกลายมาเป็นพื้นฐานการเก็บภาษีไปทั่วจักรวรรดิมองโก ภายใต้ระบบนี้ชาวมองโกในกองทัพนั้นจะไม่ได้รับเงิน แต่กลับต้องจ่ายเงินให้กับผู้บังคับบัญชาด้วย ระบบปฏิบัตินี้ผลักดันให้บุกพื้นที่ออกไปมากขึ้นเพื่อให้เหล่าทหารได้รับเงินมากพอสำหรับตัวเอง ในขณะเดียวกันก็พอจ่ายให้ผู้บังคับบัญชาด้วย สามสิบห้า เครื่องยิงธนู ยิ่งจักรวรรดิมองโกแผ่ขยายออกไป กองทัพก็ยิ่งสั่งสมความรู้และวิศวกรรมทางการทหารจากพื้นที่ที่ยึดครองได้ทั่วทั้งทวีปเอเชีย หนึ่งในตัวอย่างนั้นก็คือเครื่องยิงธนู อาวุธโจมตีที่ถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรกในโครยอหรือว่าเกาหลี เครื่องยิงธนูเป็นรถลากที่สามารถยิงลูกธนูนับสิบนับร้อยลูกได้ไกลกว่าเจ็ดร้อยฟุตในการยิงเพียงครั้งเดียว สามสิบหก โลงศพนักโทษ จักรวรรดิมองโกใช้ความกลัวและความหวาดหวั่นเป็นอาวุธในการข่มขวัญและตัดกำลังใจศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยม การลงโทษเองก็ป่าเถื่อนและโหดร้ายมากด้วย ตัวอย่างการลงโทษก็คือการยัดโลง ซึ่งก็คือการจับคนมาขังไว้ในพื้นที่ปิดแคบเป็นระยะเวลาหนึ่ง ในหลายกรณีก็มีการอดข้าวและน้ำด้วย และมักขังไว้จนกว่าจะเสียชีวิต อันดับที่ สามสิบเจ็ด ทวนเพลิง หอกไฟปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในฐานะอุปกรณ์จุดระเบิดด้วยดินปืนขนาดเล็กติดอยู่ที่ปลายหอก ซึ่งทำหน้าที่เขย่าขวัญศัตรูขณะเข้าปะทะกันในระยะประชิด หลังได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอด สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา อุปกรณ์จุดระเบิดชนิดนี้ก็ทรงพลังขึ้นมาก หอกไฟในปัจจุบันไม่มีปลายหอก แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นการยิงเปลวไฟเศษวัตถุและลูกปลายในระยะราวๆสิบฟุตแทน สามสิบแปด หน้ากากมหากาล มหากาลเป็นเทพผู้พิทักษ์ที่ชาวพุทธเคารพบูชา มีการพรรณนาไว้หลายรูป แต่ที่มักจะเห็นกันก็คือมีรูปร่างใหญ่โต ใบหน้าสีดำ มีสามตา สวมมงกุฎห้ากะโหลก ซึ่งเชื่อว่าเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนสิ่งเลวร้ายหรือว่ากิเลสทั้งห้าให้เป็นปัญญาทั้งห้า อิทธิพลของมหากาลที่มีต่อพิธีกรรมทางความเชื่อของมองโก แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของพุทธแบบทิเบตที่มีต่อชนเผ่าเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในเขตทุ่งหญ้าสเตปของเอเชีย สามสิบเก้า ดาบมองโก แม้ว่าทัพมองโกจะมีชื่อด้านการใช้ธนู แต่ว่าทหารมองโกเองก็ยังเชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิดด้วย พวกเขามีชื่อด้านการใช้กระบองซึ่งมักใช้โดยทหารม้าเกราะหนัก และก็มีชื่อด้านการใช้ขวานและดาบ โดยดาบนั้นมักจะมีรูปร่างเหมือนดาบโค้ง ดาบโค้งของชาวมองโกเชื้อสายเติร์กนั้นโค้งยิ่งกว่า และมีปลายแหลมคมทั้งสองฝั่งดาบตลอดความยาวหนึ่งในสามส่วนของความยาวดาบ มาถึงอันดับที่ สี่สิบ ครับ ระเบิดมองโก ความรุ่งเรืองของจักรวรรดิมองโกช่วยส่งเสริมให้เทคโนโลยีดินปืนก้าวหน้า ดังจะเห็นตัวอย่างได้จากการนำระเบิดสายฟ้าสะเทือนสวรรค์ซึ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นที่จีนเป็นครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม มาใช้ ระเบิดมือชนิดนี้ทำจากเหล็กหล่อและมีชนวนที่ปรับได้ ซึ่งผู้ใช้สามารถปรับความยาวของชนวนเพื่อให้พอดีกับระยะทางจากผู้ใช้ถึงเป้าหมาย สี่สิบเอ็ด จานใส่ของเซ่น ชาวมองโกนับถือวิญญาณมากมายหลายชนชั้น กลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือบรรดาทวยเทพที่เรียกขานกันว่าเทงกรี วิญญาณเหล่านี้จะติดต่อได้ผ่านทางคนทรงมากอำนาจและเหล่าผู้นำเท่านั้น รองลงมาคือกลุ่มของวิญญาณบรรพบุรุษสามกลุ่ม วิญญาณเจ้าที่ วิญญาณผู้ปกปัก และวิญญาณผู้พิทักษ์ ซึ่งก็มีชนชั้นย่อยลงมาอีก การเซ่นไหว้วิญญาณทั้งหมดทำกันที่ศาลเจ้าในชุมชนหรือว่าศาลเจ้าในบ้าน ซึ่งจะมีการเซ่นไหว้อาหารธูปและก็กรวดน้ำ สี่สิบสอง โล่มองโก โล่มองโกนั้นมีน้ำหนักเบา มีรูปทรงกลมเหมือนโดม ถูกสร้างขึ้นจากการนำหวายหรือว่าต้นหลิวมาสานกัน และในบางครั้งก็นำเอาหนังสัตว์ดิบหรือว่าหนังที่ฟอกแล้วมาปิดไว้ ในกลุ่มทหารประจันบานอาจมีการใช้วัสดุอื่นที่หนากว่า ด้ามจับถูกออกแบบให้เมื่อจับโล่จะขนานไปกับกำปั้น สี่สิบสาม แจกันกรีก ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ทัพมองโกได้ปราบจักรวรรดิลาตินลงได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจในแถบทะเลอีเจียน การรุกรานนำโดยคาดัน ลูกชายของมหาข่านที่สองโอเกได คืบคลานต่อมาทางใต้หลังจากที่ตีบัลแกเรียและเซอร์เบียแตกพ่าย แต่แล้วก็ถูกต้านไว้ได้ในการบุกโจมตีเทรส ในเวลาต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างข่านมองโกและจักรพรรดิลาตินบาวินที่สองระบุไว้ว่าเขาเคยถูกจับ บังคับให้ยอมศิโรราบ และต้องจ่ายส่วยให้แก่กองทัพมองโก นั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำให้แจกันนี้ตกมาอยู่ในมือของมองโกได้ สี่สิบสี่ แจกันจีน การปกครองจีนของมองโกซึ่งลากยาวมากว่า หก ทศวรรษเริ่มต้นขึ้นเมื่อเจงกิสข่านบุกรัสเซียตะวันตกเมื่อปี หนึ่งพันสองร้อยห้า จีนในขณะนั้นถูกปกครองโดยกุบไลข่าน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทั้งแผ่นดินจีนถูกครอบครองโดยผู้ปกครองที่ไม่ใช่ชาวจีน ชาวจีนหลายคนถูกเกณฑ์เข้าร่วมรบในสงครามของมองโก รวมไปถึงนักปราชญ์แพทย์วิศวกรและทุกคนที่มีทักษะพิเศษที่ใช้การได้ อันดับที่ สี่สิบห้า กำไลทอง ช่างฝีมือชาวมองโกสร้างเครื่องเพชรและเครื่องประดับอื่นๆโดยใช้ทองคำ เงิน ทองแดง และอัญมณีที่มีค่ารองลงมาอย่างโมราและเทอร์ควอยซ์ การออกแบบกำไลข้อมือมักผสมผสานระหว่างรูปทรงเรขาคณิต และลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ สี่สิบหก แผนของมองโก ผู้นำทัพมองโกคิดค้นแผนการในการรุกรานพื้นที่ศัตรูและรวบรวมข้อมูลระบบป้องกัน เส้นทางถนน พืชพันธุ์ แหล่งน้ำ และอื่นๆ พวกมองโกยังส่งสายลับมาสร้างความร้าวฉานในหมู่ขุนศึกและผู้นำของศัตรู ใช้การโฆษณาชวนเชื่อเพื่อหลอกลวงประชาชนว่าทัพมองโกเป็นผู้ปลดปล่อยเหล่าผู้ยากไร้ สี่สิบเจ็ด กริช ทัพมองโกมักใช้และพัฒนาอาวุธและเครื่องมือจากเปอร์เซียและจีน พลม้ามองโกจะใช้อาวุธที่หลากหลาย โดยพวกเขามักจะเก็บกริชไว้ที่แขนซ้ายเพื่อใช้ต่อสู้ระยะประชิดเมื่อจำเป็น อันดับที่ สี่สิบแปด หน้ากากอียิปต์ ก่อนการรุกรานซูชิมะไม่นาน ทัพมองโกได้รุกคืบไปจนถึงแอฟริกาเหนือ และแม้จะถูกปราบจนราบคาบ แต่ของมากมายก็ถูกนำกลับมาจากประเทศเหล่านั้น ของบางชิ้นยังถูกนำมาไกลถึงญี่ปุ่นเลยทีเดียว สี่สิบเก้า จอก ใช้ใส่ตั้งแต่นมม้าไปจนถึงโบหรือว่าสุราชนิดหนึ่ง มีการค้นพบอีกว่าทัพมองโกใช้จอกใส่น้ำมันแล้วเขวี้ยงใส่ศัตรูที่ไม่ระวังตัวแล้วจุดไฟเผาด้วย เอาละครับ อันดับที่ ห้าสิบ อันสุดท้ายครับ สุนัขบังฮา เดิมทีชาวมองโกผสมพันธุ์สุนัขแบงคาไว้ใช้งาน โดยคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนมักใช้พวกมันปกป้องฝูงปศุสัตว์ แต่เมื่อจักรวรรดิแผ่ขยายสุนัขสายพันธุ์นี้ก็ถูกใช้ในสนามรบเพื่อตามกลิ่นและโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง เอาละครับ ถ้าคุณผู้ชมฟังมาถึงจนจบก็ต้องบอกว่าเก่งมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่าได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาวมองโกไปด้วยในขณะเดียวกัน ในอีกมุมนึงมันก็ได้สะท้อนว่าทางผู้พัฒนาเขาก็ research ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแหละครับ และในส่วนตัวผมเองข้อมูลหลายๆอย่างที่อ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังก็มีหลายเรื่องที่ไม่รู้มาก่อนด้วยเช่นกัน ก็หวังว่าวิดีโอตอนสุดท้ายตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในเชิงความรู้ให้กับคุณผู้ชมนะ ส่วนวิดีโอนี้ผมก็คงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ